ตอนนี้ทุกๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าNavigator
เออ
Comeback นะครับ
เออ
แล้วก็ ถึงณวันนี้เนี่ยเราออกอากาศไปทั้งหมด 2 EP แล้วนะครับ จากทั้งหมด 12 EP ครับ ทางสถานีไทย PBS ครับผม ก็ เปิดประเดิม EP แรกก็จะมีศิลปินน้องๆ Proxie มาร่วมจอยกับ Navigator ครับ
คอนเทนต์แบบอันนี้จะเป็นปรับไหมคะจะปรับให้มันแบบว่ามีน้องๆเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรแบบพิเศษไหมคะพี่
ฮะ ก็ผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเนี่ยอยากจะมี น้องๆ Proxie ในทุกๆตอนเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีงานค่อนข้างจะแน่นเหมือนกัน
อ่าแนนแนนฮอตอยู่
ใช่ครับก็เลยแบบก็พอจะได้มาเป็นบางครั้งบางช่วงนะครับ ก็ผมเนี่ยอยากจะ ให้น้องๆ Proxie เนี่ยเขาได้เหมือนกับไปสัมผัสกับธรรมชาติต่างๆแล้วก็ผมอยากให้เขาเป็น เหมือนกับได้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบ อยากจะให้ทุกๆคนหันมาสนใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติแล้วก็ให้เห็นว่า ทำไมเราถึงต้องดูแลธรรมชาติดูแลผืนป่าดูแลทะเลอะไรแบบนี้ครับครับ
จะมีตำนานแบบว่าเข้าหายไปเป็นเดือนๆไหมคะ
หมายถึงผมเหรอฮะ
ใช่เลยจากตัวพี่
เข้าหายเป็นเดือน
กลัวพี่
เออแบบ
เข้าป่านะคะ
ติ๊กหายไปอีกรอบตอนนั้นนะคะ
อ๋อไม่ได้หายไปครับถ้ามีงานก็จะกลับมาทำงานครับ
อ่
เ
ครับ
า
ออการเข้าป่ากับลูกๆแตกต่างจากการเข้าป่ากับคนอื่นยังไงบ้างคะ
ก็Navigator เราไม่เคยมีแขกรับเชิญเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในการดูแลการเตรียมตัวการจัดการก็ต้อง มากกว่าเดิมพอสมควรนะครับแต่ก็โชคดีครับเพราะว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะ ง่ายๆนะครับกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจในการ เรียนรู้แล้วก็อยากจะแบบ เขา อยากจะเห็นในสิ่งที่แบบเหมือนกับพี่ติ๊กพาไปไหนเขาก็สนใจทั้งหมดเลยนะครับเราก็ดีใจที่เขาสนใจ
เหนื่อย
เวลาไปเยอะๆนี่มันยากหรือว่ายากกว่าเดิมไหม
จับปูใส่กระด้งไหมคะเพราะว่าลูกๆเราแต่ละคนก็คือแบบเออ
โสด
อ๋อไม่เลยครับเขาน่ารักเรียบร้อยครับ
ค่ะก็ติดตามได้ ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ติดตามได้นะครับใน Navigator นะครับ ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงนะครับที่สถานีไทย PBS ครับแต่ว่าถ้าอยากจะดูย้อนหลังก็มีให้ดูนะครับไทย PBS ทั้ง YouTube ทั้งใน Facebook
การเข้าป่าแล้วยังจะมีรับการแสดงละครหรือว่าเบื้องหลังนี้อีกไหมคะพี่ติ๊กขา
ครับผม ก็รับนะครับทีนี้แล้วแต่โอกาสครับว่าถ้ามีโอกาสอะไรดีๆเราก็ ยินดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการหรือว่าซุ่มซ้อมหรือว่าซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีซุ่มอะไรนะครับก็ยังคง ดูแลในเรื่องของ Proxie นะครับแล้วก็อย่าง Navigator ตอนนี้ก็เราเพิ่งส่งชิ้นงานต่างๆนะครับได้ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับก็อาจจะรอดูว่าเราจะมีอะไรงานต่างๆหรืออะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นครับ
อย่างอันนี้เป็นการออกงานในรอบนานแค่ไหนติ๊กหายไปจากงานอีเวนต์ข้ามสัก6
ข้ามปีอ่ะ
เดือนไหม
ก็ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นได้ไหมครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมวันนี้ออกมาตื่นเต้นไหมล่ะเจอผู้คนเยอะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คือถึงแม้ว่าเราจะแบบนานๆออกทีหรือว่าเราจะออกงาน บ่อยๆอะไรเงี้ยคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกๆครั้งนะครับเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปเราเจอแบบอะไรที่มันไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุขกับการที่เราได้เห็นแบบ รอยยิ้มของผู้คนต่างๆ
ในป่าที่เงียบสงบ
แต่วันนี้ทรงผมใหม่เลยพี่หัวฟองมันดูจะงอย
หล่อนะ
อันนี้มันก็เป็นสไตล์มาแต่ไหนแต่ไร
เอามันก็เปลี่ยนไปไม่ให้มันเบื่อมั้งพี่
ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมว่า ไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนบ้างอะไรครับ
คือไม่ค่อยเห็นพี่ติ๊กมีจะงอยไง
หรือจะงอยออกมา
อ๋อมีครับมีครับมีครับมี ช่วงนี้อาจจะผมยาวครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีเวลาตัดผมเท่าไหร่ครับ
อ๋อมันทำให้ดูหนุ่มอยู่นะคะพี่ดูหล่อเลยพี่ดูหนุ่มขึ้น
ต้องพยายามสะกดจิตตัวเองครับ
อ่า
ว่าเฮ้ยติ๊ก เจ้าจง18ตลอดเวลานะ
แล้วมันใช้ได้จริงใช่ไหมพี่ติ๊ก
แต่หลายคนจะชมว่าแบบมันเหมือนสตาร์ฟไปนะคะ
ฮะ
มันใช้ได้จริงใช่ไหมการสะกดจิต
สะกดจิต
สะกดจิตตัวเอง
เราเนี่ย
ก็ต้องใช่ผมว่ามันสร้างกำลังใจ
18 ตลอด
เออ
และทำให้เราไม่ท้อแท้เราก็ต้องแบบ
นี่สะกดทุกวันเลย
พยายามที่จะแบบ
ไม่คนละสะกดนะ
ทำทุกๆอย่างที่จะแบบ
เออ
ดูแลตัวเองให้มันได้อย่างเงี้ยครับ
เออ
พอ 19 ปุ๊บแล้วทำไงต่อ
เราถึงหล่อออร์แกนิกขนาดนี้แบบนี้เลย
หล่อออร์แกนิกแบบ
ก็ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับเราต้องแบบไม่รู้สึกว่าแบบ โอ้เราไม่ไหวแล้วเราอายุเยอะแล้วแล้วเราก็ปล่อยตัวผมว่าอย่าต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ค่ะ ไม่อย่างบางคนเขาต้องกินแบบพวกอาหารสุขภาพ superfood อะไรอย่างเงี้ยเราต้องถึงขั้นนู้นด้วยไหมครับ
ผมค่อนข้างจะกินทุกอย่าง กินทุกอย่างครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้กินจุกจิก
<laughs>
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกินเป็นมื้อๆครับ
พี่ติ๊กยังเขินไหมครับว่าแบบคนหล่อผมว่าหล่ออมตะการเวลาทำอะไรพี่ติ๊กไม่ได้เลย
หล่อแวมไพร์
แวมไพร์มาก
อันนี้ต้องก่อนจะเขินต้องขอบคุณก่อน <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเขินมากๆเลยที่ได้ยินคำนี้มา แล้วก็ยังคงอยากได้ยินตลอดไป ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
เออ
แล้วพี่ติ๊กคิดว่าเราหล่อแบบนั้นจริงไหม
คือพี่ติ๊กค่ะ
ไม่แล้วครับผม คงไม่ชมตัวเองนะครับแล้วก็ต้องเรารู้สึกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก นะครับไม่ว่าจะ หล่อหรือไม่หล่อแต่ผมว่าการกระทำมากกว่าที่ผมคิดว่าเราอยากจะ สื่อสารออกไปต่างๆ
หลายๆคนยกหนุ่มๆมาค่ะยกให้พี่ติ๊กเป็นไอดอลถ้าอยากจะเท่อยากจะดูดีแบบพี่ติ๊กทำยังไงครับพอบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหม
ครับ
เคล็ดลับความแบบ
ผมว่าต้องออกเดินทางแล้วก็เข้าหาธรรมชาติเยอะๆครับ
อ๋อ แล้วก็เปิดรายการด้วย
แล้วก็เปิดรายการ Navigator
อ่ะ
แน่นอนฮะ
พี่ติ๊กครับหลายคนก็คิดถึงว่างานแสดงพี่ติ๊กอะไรเงี้ยจะมีโอกาสไหมพี่
แล้วมันแบบแล้วมันน้อยจังอย่างเงี้ยพี่ติ๊กเยอะ
ผม คิดว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเทรนด์ต่างๆในตอนนี้เนี่ย เทรนด์อะไรมันมาอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า ผมเชื่อว่าในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยนักแสดงทุกๆคนนะครับเราก็รออะไรบางอย่างที่มันจะมาถึงเราครับผม
อย่างแพลตฟอร์มระดับแบบ Netflix อะไรอย่างนี้มีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์ที่เขาเล่น ที่กำลังบูมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบแพลตฟอร์มแบบ Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาดัง
หมายถึงว่าแพลตฟอร์มที่เป็น
ๆใช่แพลตฟอร์ม
แอปพลิเคชันต่างๆ
ใหญ่ๆใช่เขามีติดต่อพี่ติ๊กไหมแบบว่าจะได้ดังทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็มีมาบ้างนะครับมีมาบ้าง
เฮ้ย
แล้วพี่ติ๊กไม่เล่นเหรอ
อ๋อ เอาอาจจะแค่ติดต่อมาแล้วหายไป เอากลับมาก่อนนะฮะ
เออ
กลับมาก่อน
แล้วใจพี่ติ๊กอยากจะลองแพลตฟอร์มแบบนั้นไหมคะแบบว่า
ก็ผมว่าเราค่อนข้างที่จะเปิดนะฮะ เป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรก็ได้ผมว่าในยุคนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันสามารถ เข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้หมดทุกๆสื่อ
พี่ติ๊ก มีคนฝากถามว่า พี่ตั้นพี่ตั้นสบายดีไหมคะ
ท่านสบายดีครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพี่ตั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ค่ะ
พี่ติ๊กได้ตามได้ทราบข่าว
อย่างนี้ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยผมกับน้องตั้นเนี่ยเราจะ เจอกันเฉพาะงานแล้วก็สำหรับในเรื่องส่วนตัวของน้องตั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลยครับ
แต่พอได้ยินอย่างนั้นแล้วรู้สึกเป็นห่วงหรือว่ายังไงกับพี่ตั้นยังไงบ้าง
ไม่เลยครับผมว่าเราสบายๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ทุกๆคนก็ทราบแล้วก็รับรู้แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราก็เฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยครับผม ตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
อ่
ครับ
ทุกวันนี้พี่ตั้นก็ยัง happy ปกติดีน่ารัก
ก็ happy ดีครับเขาก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่ง
ค่ะ มีเรื่องเครียดมาปรึกษาเราไหมบ้างไหม
ครับ ไม่มีเลยครับผมไม่เคยเห็นตั้นเครียดเลยครับครับ เขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่ ใสๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักตั้นเนี่ยจะรู้ว่าตั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยแล้วก็เป็นคนที่
อ่า
เขา nice นะครับ มนุษยสัมพันธ์เขาดีมากๆ
ก็อยู่ห่างยังห่วง
ก็จริงแล้วเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็จะแค่เจอกันเฉพาะในบางอย่างเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ โอเคไหม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ติ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วพบกันครับกับการเดินทางในครั้งต่อไปครับ
<laughs> Navigator นะคะ
กับ
เนวิเก
Navigator แน่นอนครับฝากด้วยครับ
หล่อจริงพี่ติ๊กถ่ายรูปก่อนนะ
อ่ะพี่ติ๊กจ๋าพี่ติ๊กต้องได้นิดนึง